สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะครับ เราก็ยังคง บำรุงรักษาเจ้าก้านยาวกันต่อฮะวันที่สอง งานถือว่าไปได้เร็วมากครับ นี่ฮะ เราได้จาก ช่างจอร์จแทงรูฮะ ช่างผู้มีชื่อเสียงครับมีฝีมือต่างหากมาทำให้ ทีนี้ พอดีผมมาถามแกปรึกษากันว่า ไอ้อาร์มผมเนี่ยมันเคยมีประวัติร้าวฉีกมาก่อน เคยไปทำมาแล้วไปหุ้มมาแล้ว แต่มันไม่สวยเนี่ย มันไม่สวย ทำยังไงให้มันสวยดี จะเชื่อมปิดให้มันเต็ม เล่นลายหรือเปล่ายังไงปรึกษากับช่างจอร์จช่างจอร์จก็เลยบอกว่าขอให้ผมขอเจาะดูก่อนได้ไหมว่า เขาได้ดามมาไหม รอบที่แล้วที่ทำมาฮะ นี่เจาะเป็นรูเลย แต่อย่างเงี้ยอาจจะมองไม่เห็นหรอกต้องเอาไฟฉายส่องดู ซึ่งช่างก็ได้ดูแล้วว่า มันมันไม่มีการดามมาฮะ แกก็บอกว่าอ่ะอย่าทำให้ใหม่ อย่าทำให้ดูสวยกว่าเดิม ทำแบบเบ้ไปว่า จะไม่มีเหล็กอันนี้หุ้มเลยนะนี่ ของเก่ามันหุ้มอยู่ประมาณแค่นี้นะมันดูไม่สวยงามครับเดี๋ยวแกจะเลาะออกให้หมดเลย แล้วก็จะดามข้างใน ทีเนี้ยถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะ จะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะว่า เจ้าก้านยาวนี่เคยดามมาก่อน แกว่าจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวเราคอยติดตามแต่ตอนนี้ผ่าไปแล้ว เลาะออกดูแล้วครับ เจาะรูช่องเล็กๆแล้ว เจาะดูครับว่า ข้างในเขาทำอะไรไว้มั่ง เพื่อดัดแปลงอะไรได้มั่ง เดี๋ยวจะดูนะ เดี๋ยวช่างจอดว่า จะดามข้างในให้จบให้เรียบร้อยแล้วก็จะเลาะไอ้ที่คุมเนี่ย คุมปลายอาร์มเนี่ยออกครับ อ่ะนี่ฮะได้ช่างมีฝีมือมาก็สบายใจอย่างนี้แหละ จัดให้ได้หมด นี่อะไรก็เพิ่งมาถึงนะ พวกนี้ก็ เชื่อมไปแล้วกลึงไปแล้ว เตรียมใส่บูทใส่สลักครับ นี่ บุ้งกีก็เชื่อมไปแล้วกลึงไปแล้ว รอใส่บูทใส่สลักครับ เมื่อเช้านี้ก็ ทำตัวนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ ตัวยก สองด้านข้างทำเสร็จไปแล้วเรียบร้อยเมื่อเช้า ทีนี้ก็เหลืออีกตัวเดียว ตัวโคนบูมเลยเนี่ยตัวนี้ครับตัวใหญ่เลย นี่ตัวนี้ยังไม่ทำ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายครับ ก็จะเสร็จแล้วนะเรื่องการเปลี่ยนบูทเปลี่ยนสลักของเจ้าก้านยาว แต่ช่วงนี้ ช่างจอดเราขอมาแก้ก่อนแก้ไอ้ตัวนี้ก่อนฮะ ตีบูทตีอะไรออกเรียบร้อยแล้วฮะรอประกอบ นี่ เดี๋ยวขอแก้ตัวนี้ก่อนเพื่อจะออกมา ไม่เหมือนเดิมก็ใกล้เคียงนะครับงานนี้ เนี่ยดูไว้นะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า ออกมาจะเป็นสภาพไหน รับประกันโดยช่างจอแทงรูเรา บอกว่าอยู่ ผมรับประกันว่าอยู่แน่นอนครับ ไม่อยู่จะไปไหนล่ะมันก็ต้องอยู่ก็นี่แหละ <laughs> ใช่ไหม
ไม่อยู่ตัวใครตัวมันแล้วเสีย
ไม่อยู่กับตัวใครตัวมันใช่ไหม ไม่อยู่มันจะไปไหนนะมันก็ต้องติดอยู่กับรถนี่แหละยังไงมันก็ต้องอยู่ เซลกันไปฮะฮะ สำหรับการบำรุงเจ้าก้านยาววันที่สองครับ บำรุงไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ บำรุงพวกโอลิงสาย ไปแล้วรอบหนึ่งนี่รอบรอบสองนี่ เปลี่ยนสลักเปลี่ยนบูท ยังมีรอบที่สามนะ รอบนี้ยกเอวเลย รอบนี้ยกเอวเลยช่างนัดผมต้นเดือนครับ เดี๋ยวมาดู มาดูเขายกเอวครับถามว่าเอวเจ้าก้านยาวนี่หลวมหรือไง ไปแล้วหรือไง ไม่ใช่ครับ เป็นเพราะว่าซีนเอวฮะ ที่มันอยู่ข้างในอ่ะไม่ได้อยู่ขอบนอกนะ ไม่ได้อยู่รอบนอกนะอยู่ข้างในนี่ อยู่ใต้ท้องนี่ฮะ โอ้อยู่ใต้ท้องข้างในเนี่ย ต้องมุดเข้าไป มุดเข้าไปก็ไม่เห็นอีกต้องเอาไฟส่อง มันหลุดออกมาฮะหลุดออกมาแล้วทีนี้ทำไงล่ะ ใส่ไม่ได้ต้องยกเอวขึ้นแล้วก็ใส่ โอ้โหแค่ซีนเอว โอลิงตัวเดียวก็แล้วฮะ เป็นเรื่องใหญ่เลย ค่าอะไรไม่เท่าไหร่หรอกแต่ค่ายกเอวนี่แพงกว่าอะไรอีก แต่ได้นัดช่างไว้แล้วครับ นี่แหละ โปรแกรมที่เจ้ากันยาวจะต้องซ่อมนะ หลังจากยกเอวไปปุ๊บก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ผมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วฮะ น่าจะจบ พร้อมที่จะ ลุยงานพร้อมที่จะเปิดหน้างานฤดูกาลหน้าได้เลยฮะเหลือ เหลือจากทำมุ้งกี เปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนสลัก เปลี่ยนบูทอะไรเรียบร้อยแล้วก็เหลือ ยกเอวครับ ใส่ซีลกันฝุ่นพูดง่ายๆอ่ะ ช่างบอกว่าไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าไปลุยน้ำลุยโคลน ไอ้ใครจะไปห้ามได้ถ้าไปเจอ งานลงน้ำลงอะไรนี่ปุ๊บอันตรายครับ เสียนิดเสียหน่อยเสียไปเถอะเดี๋ยวมันจะเสียมาก ถ้าน้ำขี้ฝุ่นนี่เข้าไปเอวนี่ โอ้โห หมดเป็นแสนแน่ ไอ้หมดแค่มือนี่ทำไปเถอะครับ แต่ค่าแรงช่างเรียกนะ แพงกว่าอะไรฮะ ทำไปครับ เดี๋ยวก็ได้เงินคืน เอาให้มันชัวร์ๆไปเลย นี่ตอนนี้ช่างจอยกำลัง ทำตัวอาร์มให้ผมนะ นี่ มันขี้เลเกินไปฮะ ผมมองดูแล้ว นี่ มันขี้เลเกินไป นี่ช่างจอยกำลังจะหาวิธี เดี๋ยวดามข้างในอะไรให้จบให้เรียบร้อย แล้วก็เลาะไอ้แผ่นคลุมนี้ออกอะณตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันว่า จะเหมือนเดิมไหมไอ้คำว่าเหมือนเดิมน่ะคงจะไม่เหมือนอ่ะ แต่ผมขอแค่ใกล้เคียง แค่นั้นก็พอแล้ว ก็ดีกว่าหุ้มครับ ดูมันมี ความสวยขึ้นมาฮะ เมื่อเช้านี้ผมไปซื้อเหล็กมาแล้วนะนี่ เหล็กหนาสิบสองมิลฮะกะว่าจะเอามาประกบ เอามาประกบ ตรงอาร์มนี่ให้มันเต็มครับตรงนี้ ประกบตรงนี้ นี่ ให้มันเต็ม ให้มันดูสวยงาม แล้วตรงนี้ก็เล่นลายหน่อยๆ แต่ช่างจอยบอกว่าอย่าให้ผมขอผ่าตรงนี้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าเราจะ ปิดให้มันเต็ม หรือว่าจะดามข้างในดี ขอดูของเก่าก่อน พอผ่าออกมาแล้วพบเห็นแล้ว ไม่ต้องปิดแล้ว ไม่ต้องดาม ลวดลายมาแล้ว เดี๋ยวออกเลยเดี๋ยวดามข้างใน อยู่แน่ฮะว่างั้น อ่ะด้านนู้นผมก็ หกล้อนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะบรรดาหกล้อเหลือแต่ คันนู้นใส่ผ้าเบรกมือเฉยๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจบแล้วครับ เทรลเลอร์หกล้อรถไถจบหมดแล้วครับ รอแต่เจ้าก้านยาวนี่แหละพระเอกของเรา ต้นเดือนแล้วครับเสร็จ นี่ก็ประมาณอีกสองวันเสร็จเจ้าก้านยาวแล้วก็มาถอดเอว อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายมาบอกๆกันครับ เดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ